สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันในช่อง Anitha Channel ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆวันนี้นะคะ ที่เฟิร์นจะมาแนะนำนั่นก็คือที่ผู้หญิงขาดไม่ได้เลยค่ะ และที่สำคัญผู้ชายก็ขาดไม่ได้เช่นกัน แล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ เดินไปไหนคนต้องเหลียวหลังอะค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจากมาดามฟินนะคะ เป็นน้ำหอมที่เฟิร์นใช้ประจำนะคะ ก็คือมันจะชอบแบบคือใช้ทั้งสีแดงสีดำนะคะ แต่ส่วนตัวก็คือจะชอบแบบสีดำมากกว่านะคะ ปริมาณของน้องนะคะก็จะมี สามสิบมิลนะคะ จะใช้เป็น Fin in Black นะคะของน้องนะคะก็คือ ใช้ได้ทุกโอกาสเลยค่ะทุกคน เป็นผู้หญิงที่แบบออกประมาณว่าเร่าร้อนเซ็กซี่หน่อยๆนะคะ คนใช้ได้ตั้งแต่ไปเรียน ทำงานไปเที่ยวกับเพื่อนไปผับไปสังสรรค์หรือว่าไป เออคุยงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ เออประมาณว่าผู้หญิงเท่ๆหรือว่าออกแบบแบบลุคเท่ๆอะค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญคือกลิ่นของน้องอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แนะนำนะคะว่าให้ทุกคนซื้อของแท้ดีกว่านะคะ เพราะว่าของแท้ฉีดแค่เช็คเดียวนะคะ ก็หอมฟุ้งนะคะจำเป็นต้องเหลียวหลังมองเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อของไม่ใช่เป็นของแท้นะคะ เราก็จะฉีดหลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งนะคะ จนมันเปลืองนะคะ ทุกคนแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะคะ ซื้อของแท้คุ้มกว่าแล้วกลิ่นกลิ่นเนี้ยคือติดทนดีมากๆเลยนะคะ แบบมันได้เลยนะคะ ทุกคนแนะนำเลยค่ะ ยิ่งออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ผู้หญิงคนเราต้องมีติดตัวค่ะ ความหอมนะคะเป็นของคู่กันสำหรับผู้หญิงของคู่กันสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กด subscribe ติดตามเฟิร์นในช่อง Anitha Channel นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ